โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ผมภูมิแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 นะลิ้นพันแล้วเมื่อกี้เพิ่งไปอัดคลิปMinecraft มาก็เลยลิ้นพันสักหน่อยนะก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับเจ็บคอเหมือนเดิมวัยรุ่นเจ็บคอเพราะว่าไปอัดคลิป Minecraft มานะครับผมอ่ะซึ่งวันนี้จะมาทำอะไรก็จะมาแข่งกับทีม แกรนนะครับผมซึ่งเป็นทีมมนุษย์ต่างดาวนะครับเป็นทีมฮิโรโตะนั่นแหละนะครับผมอะไรเนี่ยโอเคซึ่งผมก็ได้เอา นี่ไอตัวนี้เลยนะครับผมเบิร์นแล้วก็กาเซลเข้าทีมเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ฝึกท่าประสานเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เอาเข้าทีมเอาตัวอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องออกทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนไอ้นี่ยังอยู่นะไม่รู้อยู่ไว้เอาไว้ทำไม <laughs> นะครับผมส่วนโกก็ยังเป็นเอนโดเหมือนเดิมนะซึ่งผมยังไม่ได้ เปลี่ยนท่าเลยอะซึรุงิตอนนี้ก็มีร่างอวตารเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับอ่ะผมเปลี่ยนเป็นร่างอวตารเลยแล้วกันนะครับผมให้มีร่างอวตารสักคนในทีมหน่อยนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าจะเอา ชินโดเข้าทีมนะครับผมเพราะว่าเอาไม่ใช่ เพราะว่า จะมาฝึกร่างอวตารด้วยนะครับผมแล้วก็เพิ่มความสนิทให้กับเทนมาแล้วก็ซึรุงิด้วยนะครับ ก็ว่าจะเอาอิจิโนเซะออกนะครับผมนี่ไม่ได้ใช้แล้วอิจิโนเซะเนี่ยแล้วก็ว่าจะเอา เพนกวินเข้าดีไหม เพนกวินซากุมะ เข้าก็ดีนะเพราะว่าจะได้มีหลายๆตัวนะครับผม โอเค ก็หมดแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเอากุญแจไว้ ผ่านมาเยอะแล้วไปเริ่มกันดีกว่ามา สู้กับฮิโรโตะกันเลยแกรนนะผมแกรน ยังเป็นมนุษย์ต่างดาวอยู่ต้องเรียกว่าแกรนนะครับ ไม่ได้อัด เกมนี้นานมากนะครับเพราะว่าต้องลงคลิปพวก Minecraft คลิปดองนะครับผมตามนั้นแหละโอเค ขึ้นไปเลย มา
退屈させない。
เล่นฟุตบอลกันเถอะเรื่องของกูนี่คือโฉมหน้าของทีมในวันนี้นะครับผมนี่โอเคซึ่งก็ไปเริ่มกันดีกว่าไปไม่พูดแล้วแหละมา เฮ้ยได้เวลาจะได้ฮิโรโตะเข้าทีมแล้วจะได้แกรนมาเข้าทีมแต่ว่ามันเป็นฮิโรโตะร่างมนุษย์ต่างดาวนะผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบตอนอินาซึมะเจแปนมากกว่านะครับซึ่งมันอยู่ใน map ต่อไป
さあ、緊張のキックオフです。勝利の女神はどちらに微笑むのでしょうか。実況は
มา เลย เอ้ยเขี่ยบอลเรียบร้อยแล้วนะผมจังหวะนี้ส่งให้เบิร์นกับกาเซลนี่ไม่มีท่าไม่ตายเลยว่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวส่งให้ข้างหน้าก่อนละกันซึรุงี้แอฟฟอร์ไดทีโกเอนจิชินโดไม่มีท่ากันเลยเหรอวะเดี๋ยวนะ
佐久間啓太でお送りします。
ไม่มีท่ากันเลยไม่มีท่ากันเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก่อนเดี๋ยวก่อนนี่สับขาหลอกไงสับขาหลอกสับขาหลอกมาสิมา สับขาหลอกไปชิโดยิงไปเลย มาสิ มา ฟอลเจสซิเบิลไม่ได้ใช้ตั้งนาน มาเลยโอ้ไม่ใช่ท่าสองรับ ดิวส์บัชเชอร์โอ้โห ควงสวาน ไอ้รับได้ โถ เสียดายเสียดายเฮ้ยแกรนเดี๋ยวใจเย็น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 มันมีท่าสเปซเพนกวินนี่หว่าลืมว้ย โดนแย่งง่ายจังวะ สไลด์โอ้ไม่ได้เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งสิเอ้ยไม่ทันโอเค ดีนะใช้ท่าสอง อัสโตรเบรกโอ้โหท่าของไอเลเซ่ไม่ใช่เหรอวะ โอ้โห รับได้ไหมเนี่ยเอนโด ท่าสองแล้วกันมา รับได้ปะวะ หัดมานสยบฟ้า เอ้ยรับไม่ได้ กระจอกว่ะเอนโดโอ้โห อะไรอ่ะรับไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ เอาจริงแล้วเว้ยเอาจริงแล้วเปลี่ยนเสียงแล้วเนาะโอ้โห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 มาแล้วมาเอฟฟอร์ทียิงสิต้องเอาประตูคืนมาเอาประตูคืนมายิงมา นี่เทพเจ้านะเว้ยบัญญัติเทวะ มาเลย เตะ นั่นแหละมา เดซามยังไง มาดิวส์บัชเชอร์ V2 โห V2 ด้วย แหวะเรียบร้อยวาย ไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้แดก มา <laughs> คือผมต้องพูดรัวๆไว้พยายามกบเสียงเพลงนะแต่ว่าไม่น่าจะกบ ไม่น่าจะทำได้อะเพราะว่าเสียงเพลงมันดังสไลด์เขาไม่มีบอลอีกแล้วกู <laughs> ทุกคลิปเลยสุรุงี้ ยิง ท่าสองนี่แหละอย่า ดิ่งมรณะ ไป ท่าเท่จัด โหมันใช้ท่าสามรับไม่น่าเข้าแล้ว ดิวส์มัชเชอร์ V2 นี่เป็นไงรับได้ด้วยฮะกูเก่งนะเว้ยเรื่องของมึงมาโอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนส่งให้กาเซลโอ้ย โดนแย่งเห็นมะแย่งมาคาริยะ แย่งมาโอเค ส่งให้กาเซล โอ้ไม่มีท่าไม่ตายแล้วเบิร์นมีไหมไม่มีเลย ใครมีวะสรุงี้โกยจิมิว้า จะไม่ทันได้ทำอะไรเลย มาโอ้โหมันสไลด์ไม่ได้วะเฮ้ยคิริโนะมาสิ <laughs> มาสิ ดันพลังกันมาสิอ่ะโกยจิเฮ้ยโถ่เอ้ย โอ้ท่านี้แกฟอร์เซนสตีล แข็งเลย โถ่เอ้ย อีกแล้วเหรอมันยิงอีกแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนโอ้โหมันยิงอีกแล้วอ่ะ ท่าสอง อัสโตรเบรกโอ้โห มาเอนโดยังไงต้องใช้ท่าสามว่ะเอนโดท่าสองไม่ไหวว่ะ เฮ้ย หัดมารสยบฟ้า รับไม่ได้สวย เอนโดเริ่มรับไม่ได้แล้วนะเพราะว่า มันเก่งมากเราประมาทมันไม่ได้แล้ว มาโกยจิท่าสามมีแล้ว อืดไป มาเลย นี่ Maximum Fire เสียงเริ่มหายแล้ว <laughs> เสียงเริ่มหายแล้ว เดซาเป็นไง Dew Smasher V2 รอบที่เท่าไหร่วะ เรียบร้อย กาก ฮะ เฮ้ยแต่มันเก่งอยู่นะเอาเรื่องนะผมอุตส่าห์อัพพวกท่าพวกตัวละครมาเยอะแล้วนะอุตส่าห์ฝึกมา สูสีกับมันเลยนะเนี่ย แต่ก็ไม่เท่าไหร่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 มากาเซลได้แล้ว มาเลย มายิงเลยแล้วกัน ไม่นอหรอก เอ้ย หนอเทนอิมแพค โอ้โห ดิวสแมชเชอร์ V2 อีกแล้วใช้แต่ท่าเดิมมันมีอยู่ท่าแค่นี้นะ <laughs> มันมีอยู่2ท่านะครับเป็นวอร์มโฮกับดิวสแมชเชอร์นะครับ ตามนี้แหละ เฮ้ย โอเค อย่างน้อยกาเซลก็ กับอย่างน้อยกาเซลกับเบิร์ดก็เก่งอยู่นะครับ คิดไม่ผิดที่อัพมันมา แกนบอกข้ากูเถอะนะ เห็นมา ซิรุงี้อยู่ไหน ใช้ท่าประสานนั่นแหละสวยมา ต้องเข้าแล้ว อัคคีสลาตัน double drive ไป นี่ท่าของโกเอนจิเลยนะเว้ย ท่าโกเอนจิสอน ดิวสมัชเชอร์ V2 เรียบร้อยไม่เข้าให้มันรู้ไปถ้าไม่ตายของเราแรงนะครับแต่เอนโดฝั่งโกของเราอากาก <laughs> เริ่มกากแล้วไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ มาเฮ้ยเชื่อ แอฟโฟไอทีใครยิงได้ซากุมะยิงซากุมะยิง มาเลยจ้า เข้าไปอีกเข้าไปอีกยิงจะรู้ดีจะยิงเข้าไหมนี่จ่อหน้าโก มา กองหลังมายิงเองเลยนะเนี่ย เพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่งไปโอ้โหเสียงแหบแล้ว เพนกวินแดงเพนกวินแดง เฮ้ยมันใช้ท่าสองรับเหรอสกวาไม่แรงเหรอ ดิวสแมชเชอร์ เอา หรือว่าท่ามันหมดเอาก็ไม่หมดนี่อะไรของมันวะ <laughs> เอาอีกแล้วบอทนี่เป็นมันไม่รู้ผมไม่เข้าใจบอทเลยนะว่ามันเป็นอย่างนั้น มา แกรนเรียบร้อยอะไรอะเราอะเบิร์นส่งให้เบิร์นก่อนโอ้โหเบิร์นไม่มีท่าเลยว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีเองเดี๋ยวก็มีเอง เราก็จะ <laughs> เราก็ กำลังจะชนเลยเฮ้ยเก็บบอลเก็บบอลเบิร์นเบิร์นอยู่ในเบิร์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 น เบิร์นลิ้นอะมาเบิร์น มาเลย ถ้าประสานไปดิยิง มา เฮ้ยเชื่อ ไฟน้ำแข็งอัคคีเยือกแข็งนี่อย่างเท่นะครับ ใช้ท่าสองรับเรียบร้อยเรียบร้อยดิวสแมชเชอร์ควง โดดทะลุตัวไปเลยอ้าวมันบอลทะลุตัวได้เป็นวิญญาณไหมเนี่ย <laughs> ผมว่ามันตายแล้ว <laughs> ท่าของเรามันเท่นะจริงๆ โกยจิ ปึ๊บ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 เฮ้ยไม่โดนเดี๋ยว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 โอ้โหยิงขึ้นสนามมาแล้วขมบาปดูขมบาปเฉย <laughs> คมดาบดาวตก กูพูดเป็นคนบาปคนบาปอะไรวะมาท่าสองต้องใช้ท่าสองรับ หรือเปล่าวะ รับได้ปะเนี่ย หัดมารสยบฟ้า รับได้เป็นไง เอนโดเริ่มมาแล้วไม่ใช่แล้วยิงขึ้นสนามรับได้อยู่แล้ว โกนจิยิงก่อนจบได้ไหม ยิง มาอีกรอบนึง Maximum Fire โอ้อย่างเท่อะท่านี้ผมชอบมากเลย ชอบกว่าทุกท่าของโกเอนจิ <laughs> แล้วก็ในภาคอินาซึมะอีเลเว่นไอโอริออนปะนั่นแหละโกเอนจิท่าเท่มากนะครับผมชอบท่าโกเอนจินั้นมากมันเปลี่ยนจากไฟเป็นเหมือนแบบมิติสักอย่างหนึ่งอะ โคตรเท่ มา แต่ผมไม่เคยดูนะเคยดูแค่ไฮไลท์ เคลียร์สิหมดเวลาการแข่งขันหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา นั่นแหละ เยี่ยมไปเลย 7-1นะครับผมถล่มอีกแล้วกระสอบทราย เรานี่มันเก่งจริงๆเลย ผมจะไม่เปลี่ยนตัวแล้วกันไปลุยต่อนะครับ ลุย โกเอนจิมานาจะหมดแล้วว่ะ มานาเหลือน้อยมากเลยอ่ะโอ้โหตัดบอลได้สวยนะทำไมมันไม่เก็บบอลวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยิงแม่งเลย ใครกันได้บ้างอ่ะชินโด ไม่ได้เทนมะโอ้โหเทนมะเหลือนิดเดียว เอา ยังไงยังไง
エリア学園ボールで
ยังไงมา เข้ามาเข้ามาเข้ามาอวตารอัดแม่งเลย เทพมารเบกาซัส ปีกเพกาซัสนี่อย่างเท่มา โอ้โหเฮ้ยเทนมาได้อีกท่าหนึ่งนะเนี่ยยิงได้นะเนี่ย ยิงได้อยู่ ยิงได้ฮึชูปุ๊บปุ๊บยิงไม่ต้องใช้ท่าประสาน ความเร็วลมมัก ยิง สวย เข้าหรือเปล่าอีกเรื่องนึงไม่น่าเข้านะเพราะว่าเราใช้ท่าหนึ่งยิงเทนมามันกากแล้ว ยังไม่มีท่าสามเลย ดิวสแมชเชอร์ไม่เข้าจริงด้วย เอ้ยก็หวังจะให้เข้าอยู่แหละแต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ จะยิงอะไรยิงอะไร อะไรอ่ะ โอ้โหกาไม่ได้กาดีไม่ได้โปรตอนเดียวแฮนด์บอลเงี้ยล่ะใช้ได้ด้วยเหรอวะ กรรมการนี่แบบ งงเหมือนกันนะเขามาเตะบอลแต่นี่ ปาบอล รับได้ ไม่ได้ก็แปลกแล้วมาใครยังไม่ยิงอีก เตะส่งไปข้างหน้าก่อนโกเอนจิอีกแล้วเหรอ ซากุมะ ต้องเล่นหน่อยแล้ว ฮึบยิงไปเลย อ๋อ แพนกวินจักรพรรดิที่7ช่อง7สีไป เฮ้ย ซ้ำได้ เอ้าคีสลาตันนึกว่าจะซ้ำแม็กซิมัมไฟเออร์ โอ้ อ่ะ มันซ้ำได้บอกว่าแม็กซิมัมไฟเออร์ผมคิดว่ามันน่าจะซ้ำได้นะ อ้าวเข้าเรียบร้อยฮ่าฮ่า มันไม่มีพลังแล้ว8-0แล้วเดี๋ยวเราเอาให้ถึง10 <laughs> 10-0โห ONG ไม่ไหวแล้วอ่ะ เขี่ยบอล อย่าพึ่งฮิโรโตะ <laughs> ปิวไปนู่นเลย กาเซลเบิร์นยิงไหม ยิงไหมเบิร์นยิงไหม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  ยิงเลยได้ไหมยิงเลยดีกว่า ต้องโชว์ มา Atomic Flare ไป เข้าปะวะไม่น่าเข้านะ ดิวสแมชเชอร์ V2 หยอ เป็นไงล่ะรับได้ถ้าแกมันกากเลยล่ะกากเหรอกากเหรอเจอกันเรายิงลองยิงธรรมดาด้วย <laughs> ลองยิงธรรมดาได้นะผมว่าได้นะนี่ต้องยิงธรรมดา ต้องยิงธรรมดาต้องยิงธรรมดา เฮ้ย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 เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ้ย อุ้ย สวยเทนมาโอ้โห สวยจะจัดเอ้าเก็บบอลสิ อย่านะยิงโอ้โหไม่ได้เฮ้ยยิงยากมากเลยวะ ยิงธรรมดาเนี่ยสวยคาริยะ สวยโกเอนจิ อุ้ยโถ่เอ้ย โอ้โหฟอร์เซนสตีลอีกแล้ว คาริยะแย่งมาเอาไม่ได้แล้วโอเค อะไรอย่าพึ่งเอ้าทำไมบังอย่างนั้นวะ เทนมะแย่งมาสวย ชนะปะวะชนะอยู่ เฮ้ย เกี่ยวลมโชกไป สวย มาเดี๋ยวเราลองเล่นเอ้ยมา ว้า โถ่เก็บบอลชิโด มาผมจะยิงธรรมดาให้ดูฮะ <laughs> เล่นแล้วนี่เล่นแล้วเนี่ยโกจิ ฮุชุบปิ้วโอ้ไม่ได้ยิงปิ้วโอ้ยไม่ได้โอ้ย ฟึบโอ้ไม่ทันชิบหายแล้วอ้าว ยิงมา ยิงมาเลย อัสโตรเบรกทำไมมันยิงแต่ท่าสองวะท่าประสานก็มีนะ มาคาริยากันไว้ นักล่าตะไคร่ เป็นท่าที่โคตรถึก นี่เตะขึ้นไป ส่งขึ้นไปเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้าล้ำหน้าเฉย ไม่ทันได้ดูเมื่อกี้ โถ่เอ้ย เอ้ยอย่าพึ่งโอ้โหจ่อหน้ากูแบบนี้โอ้โห อัสโตเบรกแน่เลยอ่ะ เอาค้างเอา <laughs> ค้างเฉย อัสโตรเบรกโอ้โหใช่แต่ท่าเดิม เอโดรับไว้ต้องรับ ไม่ได้ออกจากทีมนะ มา หัดมารสยบฟ้าที่แท้จริง รับได้เค เอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 โอ้ นี่เจ้าของท่าอยู่นี่อัสโตรเบรกโอ้ใช้กี่รอบแล้วเนี่ย กี่รอบแล้ววะเนี่ย หัดมารสยบฟ้า นึกว่าจะเข้าไปเฮ้ยอย่าออกอย่าออกอย่าออกสวย กาเซล ยิงอีกที มา เบิร์นมาเร็วๆเบิร์น เบิร์น มา ชั่ว อัคคีเยือกแข็ง โคตรเท่อะชอบท่านี้มากอะไฟกับน้ำแข็งรวมกันนี่เป็นอะไรที่เท่มากเลยอะ ดิวส์แบทเชอร์วีทูจะรับไว้ รับไว้บอลมันแก่งเกินอ่ะ ตาย <laughs> ตาย เรียบร้อย 9-1 แล้วยิงธรรมดามันยากมากเลยอะ เฮ้ย
試合再開です。さあ追いつけるか。
ฮิโรโตะใจเย็นใจเย็นใจ <laughs> นั่นแหละสวย อย่านี่ มาเลยโชว์ท่าสักหน่อยโอลิมปัสฮาร์โมนี นี่มาเลยเรียบร้อยภาพลวงตา โกจิโอ้เอ้าทำไมอ่ะ ไปเป็นงั้นวะชินโดเองก็ได้วะ มาสับขาหลอกมา สวย ฮึบปึ๊บอู้นิดเดียวเองเฮ้ยหมดเวลาก่อนโถ่เอ้ย
両者ともに気力を
เรียบร้อยครับจบไปแล้ว
実況は
สำหรับแมตช์สู้กับมนุษย์ต่างดาว เฮ้ยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยเว้ยโหผมยิงไป20ลูกอะ เข้า9ลูก โอเค เฮ้ย อะไรอะเซรุงี้ได้อะไรอะ อย่าบอกนะโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยว อย่าบอกนะ ติดอาวุธมาแล้วครับผมเซรุงี้โอ้โหเร็วจัดๆแต่ยังไม่ใช้เพราะมันจะโกง <laughs> อย่าเพิ่งใช้เลยมันจะโกง นะครับ นี่ได้เลยไหมไม่ได้เลยนะโอเคปะ กลับกันเถอะโอ้โหเซรุงี้ได้เร็วมากเทนมายังไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เทนมาได้ช้ามาก โอเค เรียบร้อย โค่นแกรนฮิโรโตะได้แล้ว เชื่อมทาง เชื่อมโอ้โห โอ้เชื่อมทาง โอเค มา ไม่เก่งอันนี้เลยอ่ะ คัมภีร์สวยคัมภีร์วู้ yes คัมภีร์อัพท่านะอัพพลัง โอเค อันนี้คืออะไรวะ อะไรวะเนี่ย อ๋อต่อยยางโอเคมา เฮ้ยเล่นให้หน่อยเล่นดูหน่อย สักแมตช์หนึ่งอะสักตา มา เล่นไงวะอ๋อต้องชาร์จ อือเชื่อ ฮึเชื่อเรียบร้อย อือเชื่อโอ้โห ฮึบไป ฮึเชื่อ ยางไม่ ปิวยางปิว เทนมาโคตรทรงพลังเลย เอาไม่โดนเหรอว้าวเฉย นี่เอา เรียบร้อย ไป ฮุชุบนี่ มาเรียบร้อยโอ้โห600แล้วเฮ้ยมันก็600เหมือนกันว่ะ ฟึบ เพื่อเรียบร้อยโอ้โหมันตามมาติดๆเลยอะ ปิ้วไม่ตายไม่ขาด เรียบร้อยชนะแล้วเราเนี่ย easy มากนะครับ เรียบร้อย <laughs> ก็ตอนแรกกำลังงงอยู่ว่าเล่นยังไงนี่มันคืออะไรวะ ผู้จัดการใหม่หรออ๋อโอเคครับ พอแล้ว โอเค ต่อไป หมดได้ยังวะแป๊บนึงนะ มันน่าจะหมดแล้วนะ มีตรงนี้อีกครับแต่ว่าโซนนี้เราเคลียร์หมดแล้ว ทางนี้ก็เคลียร์แล้ว เคลียร์หมดแล้วโอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนน่าจะเป็นแรงมงสองปะ ไม่ใช่ ไอกระสอบทรายไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นด้วยไว้คลิปหน้าแล้วกัน <laughs> โอเคครับผมก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิป เล่นเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 นะผมเป็นไงบ้างชอบกันหรือเปล่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับจะได้เกิดเตือนช่างมันเถอะนะ <laughs> เพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปมาแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ see you again บ๊ายบายครับ